นี่ดูแบบมุมใต้น้ำนะครับว่าเขาทำอะไรนะครับ เห็นไหม กินน้ำนะครับ อ้าปากเล็กนิดเดียวนะครับ เราแทบจะไม่ได้สังเกตเลยนะ เป็นภาพ ใต้น้ำนะครับ หรือกินน้ำเห็นไหม ปึ๊บ นี่ครับเป็นมุมที่ หาดูได้ยากนะ สำหรับคนเลี้ยงนะครับ เพราะว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวผม Chon Garden Nature ครับ แล้วก็เต่าตื่นสาย2ตัวนะครับผม เพราะว่า เนี่ยรอเขาตื่นนะครับ ตื่นสายมากนะครับ แล้วก็จะปลุกให้ลุกออกมาจาก เขาเรียกอะไรนะ ที่นอนของเขาได้เนี่ย งองแงนะครับ ร้องเมื่อกี้ร้องนะครับ ยังไม่ตื่นกันเลยเต่า2ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะพาเข้าแช่น้ำนะครับ เพราะว่าแช่น้ำเช้านะเมื่อวานนี้ ดูคลิปแช่ตอนเย็นไปแล้ว แต่จะดูปฏิกิริยานะครับว่าแช่น้ำเช้าเขาจะเป็นยังไงนะ โอเคครับ เดี๋ยวจับลงน้ำแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กำลังกินน้ำนะครับ ใครไม่เคยเห็นแบบ ชัดๆก็ดูเอานะครับ กินน้ำยังไงนะครับ อันนี้เป็นภาพใต้น้ำนะครับ ให้ดูภาพใต้น้ำนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เห็นแต่มุมสูงนะ อันนี้ดูแบบมุมใต้น้ำนะครับ ว่าเขาทำอะไรนะครับ เห็นไหม กินน้ำนะครับ อ้าปากเล็กนิดเดียวนะครับ เราแทบจะไม่ได้สังเกตเลยนะ เป็นมุมมอง ใต้น้ำของเขาเนาะ กำลังยืนนิ่งนะครับ ว่า เขาทำอะไรกันนะครับ เป็นมุมที่หลายคนไม่เคยเห็นนะ มุมนี้ มุมหาดูยากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะใช้ กระมังทึบนะครับ เลยจะเห็นแค่มุมบนนะ นี่เราได้ พลาสติกใสมานะครับ ก็จะได้เห็น มุมใต้น้ำนะครับผม ว่าเขาทำอะไรนะ จะรอดูว่าเขาจะเบ่งอึเนี่ยมันจะออกยังไงเนาะ ไม่รู้จะแบ่งให้เห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยจะอึตอนเช้ากันแล้ว ชอบไปอึตอนเข้าตู้นะครับ เคยตัวแล้วไปใส่เสีย ก้อนเงินก้อนทองเนี่ย ต้องบังคับนะครับ บังคับยังไงก็คือ ถ้าเขาไม่อึนะครับ เราก็เพิ่มระยะเวลาในการแช่ครับ จาก แต่ก่อนถ้าเขาอึเนี่ยก็10 นาทีเนาะ พอเขาไม่อึเนี่ยใช้เวลานานก็เราก็แช่นานขึ้นครับ มีแช่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะอึได้เนี่ยแบบ เป็นภาพ ใต้น้ำนะครับ ดูกินน้ำเห็นไหม ปึ๊บ นี่ครับ เป็นมุมที่ หาดูได้ยากนะ สำหรับคนเลี้ยงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ เราจะใช้ กระมัง หรือพลาสติกที่เป็นทึบๆนะครับ เลยไม่ได้เห็นมุมนี้นะ ตอนนี้ผมก็ จัด พลาสติกใสมาเลยครับผม เพื่อจะ ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เป็นมุมที่ไม่เคยเห็นเนาะ อันนี้เป็นน้องก้อนเงินนะครับ เป็นน้องก้อนทองอยู่ตรงนู้น ก้อนเงินจะตัวเล็กกว่านะ แต่ความยาวใกล้เคียง แต่หลังอะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่หลังสิ ไม่ใช่หลังปูด ผมจะบอกว่า ก้อนทองอ้วนกว่านะครับ หลังเขากลมนะครับ กลมนะครับ แต่ก็ หลังสูงกว่านะ แต่ไม่ปูดนะ นี่เป็นส่วนก้นนะครับผม ส่วนก้นนะ นี่เป็นส่วนก้นของเขานะครับ ตอนนี้จุฬาอยู่ใต้น้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมการเอียดขาวางขานะครับ ถ้ารู้สึกสบายตัวก็จะเอียดขาแบบนี้ เห็นไหม เป็นมุมมองครับ จาก ด้านล่างนะครับ เล็บเท้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราไปตัดเล็บเขานะ เขาจะอาจจะเดินยากนะ อาจจะลื่นนะ เพราะว่าเขาต้องใช้เล็บในการจิกนะ แต่ กล่องใสเนี่ยคงจะใส่ได้ไม่นานนะ เพราะว่าเล็บคมนะครับ ขอบกระดองก็คมนะ เดินขูดไปขูดมาเดี๋ยวก็ขุ่นนะครับ ก็จะถ่ายวิดีโอไม่ได้แล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้นะ รู้สึกว่าน้องก้อนเงินของเราเนี่ยนอนชิลมากเลยนะครับ ไปดูมุมสูงกันบ้างนะ กลับมามุมสูงเหมือนเดิมนะครับ มุมบนนะฮะ พื้นที่กว้างนะครับ แต่ก็ยังเบียดกัน อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม ต้องการความอบอุ่นหรือยังไงก้อนเงินก้อนทอง อันนี้ครับก็มี เศษ อาหารเศษ อะไรต่างๆนะครับ ที่ติดตามเนื้อตามตัวนะครับ ก็จะหลุดออก อันนี้เป็นการฉี่นะครับ เห็นไหม ฉี่ออกมาแล้วครับ ก้อนทองของเรา อย่างที่บอกนะครับ ก้อนทองเนี่ยอ้วนกว่าเห็นไหม กลมเชียว ส่วนก้อนเงินเนี่ยออกจะแบนๆนะครับ เพราะว่ากระดองของเขาเนี่ยย่นๆนะตอนแรกเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มจะเบาความย่นลงแล้ว ถามว่าทำยังไงเหรอ หายย่นได้อะก็ ไม่ได้ทำอะไรครับ แช่น้ำตากแดดปกตินะ ก้อนทองกินน้ำหรือเปล่า แต่ก้อนเงินกินอยู่นะเนี่ย กินเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะแช่น้ำจนกว่าเขาเรียกอะไรนะ จนกว่า เขาจะ อยากขึ้นนะครับ ถ้าเขาอยากขึ้นเนี่ยเขาจะแสดงอาการเนาะ ก็วันนี้จะทำโทษด้วยให้เขาอึนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเคยตัวนะเวลาแช่น้ำแล้วไปชอบไปอึในคอกเลี้ยงนะ ก็จะแช่นาน ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อันนี้แช่น้ำไปด้วยตากแดดไปด้วยนะครับ ก็จะ ลดความเสี่ยงในการเป็นหวัดได้นิดนึงนะ ไม่มากนะ ดีกว่าแช่ในร่มนะครับ ถ้าแช่ในร่มเนี่ยก็ อากาศเย็นนะครับ น้ำก็เย็นอะไรเงี้ย อาจจะเป็นหวัดได้ อันนี้ถ้าเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ แต่ถ้าเราแช่ตากแดดเนี่ยน้ำก็จะอุ่นขึ้นเองนะครับ แต่เราก็ไม่ต้องแช่นานนะ ไปแช่นานแบบเป็นชั่วโมงนะครับ อันนี้เคยแช่นานสุดก็แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ คือทำโทษเขาเนาะ ให้เขาอึนะครับ ในการวักน้ำเนาะ เห็นไหม เขาวักน้ำ กลับไปดูมุมล่างกันต่อดีกว่า จะได้เห็นชัด นะครับ กลับมาดูมุม ระนาบ เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมมีการวักขานะครับ มีการพองคอนะ หายใจนะครับ มาดูการนอน เขาเอียดขาเนี่ยเขาทิ้งตัวนะครับ กระดองเนี่ยแนบกับพื้นเลยนะ เห็นไหม ก้อนทองอยากออกกล้องมาครับ ก้อนเงินหลบหน่อย เราอยากให้พ่อถ่าย ไม่ได้เรากำลังเชิญตัวอยู่ นี่เอาขาดันซะเลย เห็นไหมนี่เขาเหยียบกันเลยนะ เห็นไหม ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ ก้าวร้าวนะ ก้อนทองเนี่ย เนี่ย ทำน้อง ดูทำน้อง น้องต้องรุกครับ ไม่ได้จะปีนนะ กวนน้องเฉยแล้วก็ไปเห็นไหมครับ นี่การแบ่งอึนะครับ เป็นช็อตเลยนะครับผม ไม่รู้จะถ่ายติดนานไหมนะครับ กลัวเขาจะหันหนีก่อนเนาะ ก้อนทองกำลังกวนอยู่นะครับ อึนะครับ นี่ครับ การเบ่งแบบใต้น้ำนะครับผม โอ้โห ก้อนทองก็มากวนนะครับ เดินกวนนะครับ แทนที่จะออกมาดีๆเนาะ มาเดินกวนบังอีก นั่น ดูเขาทำ ดูก้อนทองเขาทำ แน่ ดูเขาหมุนกลับมาด้วย ไอ้ทองลูกพ่อ เจ้าจะกวนไปใหญ่ เอาพ่อถ่ายน้องก่อน เอาพ่อถ่ายน้องหน่อย นะครับ นะ ก้อนเงินกำลังเบ่งนะครับ ออกไปแล้วครับ 1 เม็ดนะครับ ลอยน้ำ กำลังเบ่งเม็ดที่2นะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ ถ้าใครดูคลิปเก่าๆเนี่ย ก้อนเงินจะเป็นเต่าแบบขี้เกียจเบ่งอึนะครับ เขาจะเบ่งมาครึ่งลำแล้วก็ปล่อยไว้นะครับ อันนี้ก็ดู ออกครับ ปึ๊ด โอ้โห แตกครับผม มาเลยครับ เม็ดที่3ปึ๊ด โอ้โห 4ก็ตามมาครับ เม็ดที่4มันตามมา โอ้โห มีอะไรติดก้นด้วยครับ ยังออกไม่หมดหรือเปล่านะครับ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สบายใจแล้ว ก้อนเงิน อึได้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเอาก้อนเงินขึ้นก่อนนะ เหลือเจ้าก้อนทองเนี่ย ยังเลยนะครับ ยังไม่อึนะครับผม เอาละครับ กลับมามุมบนกันเนาะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับคลิป ถ่ายมุม ระนาบนะครับ ของการแช่น้ำของสองก้อนเงินก้อนทองเนาะ ผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับสองก้อนเงินก้อนทองนะครับ ใน channel ของเรานะครับ Chon Garden Nature นะครับผม มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก้อนทองอึและ เริ่มสบายใจแล้วนะครับ